นะครับนี่เพิ่น เพิ่นพากันนำหาอีเหลืองน้อยหรือว่านาคขาวนะครับหรือว่าอีเหลืองน้อยบ้านเฮาล่ะครับแต่ว่าเป็นนาคขาว หัวดกครับ ดกยาวครับยาวแต่ว่าต้องปลูกห่างเนี่ยเห็นบ่พ่อมันแตกมันแตกแตกยาวมาใส่กันไปเลย ต้องปลูกห่างๆครับหัวดกอืม
โอ้ระยะนี้ล่ะฮะ
เออนี่
เอา
ก็ใกล้ดี
โอ้ยยังอาจารย์
ฟางนี่ผมใส่เก้าสอบมั้งนี่
ฮะ
นี่ผมใส่สักเก้าสอบมั้งนี่
จักจักไรอาจารย์
ตัวนี้เกือบสามไร่ครับ เกือบสามไร่
ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยบ่พ่อ
โอนอาจารย์ใส่พันให้เก้าสอบอ่ะ
แม่น มันเป็นล่ำน้อยๆนี่แม่พ่อ นี่แม่น่ะ มันเป็นของผมเนี่ยล่ำมางานจังซี่เด้ล่ำน้อยๆบัดนี้
โอ้
ไม่ออกไม่ออกว่าเอ้าพันมันเฮาขึ้นล่ำน้อยแท้บัดนี้ตัดมันคนฟันมันสนุกฟันได้ซ้ำนี่ไหมตัดนี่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 จังซี่ไหม
เออ อ๋อเข้าใจ
เออมันล่ำน้อยป้าดโถเห็นบ่สะออนบ่พ่อป้าดมันดก
หน้าขาวมันหัวเบียบเดียวคือเกษตรศาสตร์ติดสมัยตะกี้ต้น
เกษตรก็มีเด้พ่อข้ามไปมันเกษตรบ่โอ้ทั้งใต้นี่นี่ สองปลาติดกันนี่ปลาสุดท้ายจะเป็นเกษตร
มันยากอ่ะ
เกษตรยักษ์นี่ ล่ำ
ยากสิมาเอาไปยักพันอยู่หรอก
ล่ำบักสามเมตรพุ่นเด้
แม่นแม่น
สองสามเมตรเลยพ่อนี่ยางนี่วัติผ้ายางไปเมืองอยู่แต่ว่า ไปเมืองนี่ครับอ่าพอดีพี่น้อง เพิ่นกันนวดเฮาเพิ่นสนใจพันธุ์ดีเหลืองน้อยนาคขาวครับเพิ่นมา มาเยี่ยมชมมาเลือกมาก่อนได้เลือกก่อนมื้อนี้สิมาสองเจ้าเพราะว่านัดกันใส่ใส่เสาร์อาทิตย์ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานผมบ่ได้ตั้งหลักผมมาตัดสารคาม ครับพอดีมาฮอดบ้านเอามาเลาะมึงห่วยตั้งหลักแล้วเอาหน่อยเอาแล้วนะซ้ำว่างซะดอกนี่ล่ะเลือกเอาเลยพ่อเอาหน้าเลย เอาหน้าเลาะๆหนทางหรือเอาข้องเอาล่ำหรือเอาเลยครับ เพราะว่าขอ
เอา
ขอตามันทีไหมพ่อ ขอตามันทีดีดีนี่พ่อไปรถนี่บ่ผิดหวังเลยครับ อีเหลืองน้อยหรือว่านาคขาวพ่อมาไงตรงนี้ให้ผมเนี่ยนะสิใต้รูปจักบาทกัน
ถ่ายรูปเบิ่งอีกก็น่าจิ
ป๊าดโถ่คนว่าต้องเว้าแล้วครับความ สะอ่อนครับพี่น้องเออไงมันดูพ่อ ผมกับบ่ได้เอามีดมา
โอ้ย
นี่พ่อเส
มดแดงก็ฟ้องกัน
ป๊าดโถ่มาเมืองเมืองเมืองไอ้มาเมือง
มันอ้อมเลยเนาะ
แม่นดกครับป๊าดโถ่
กล้วย
บ่ต้องว่าครับสะอ่อนพี่น้องเอ้ยอีเหลืองหน่อยแต่ว่าขอของผมปลูกห่างได้ แม่นบ่น่ะ ของผมปลูกห่างผมไม่ได้ปลูกที่เลยพุ่น
พูดน่ะ
ป๊าดสะอ่อน
กินวีออกไปหมด
งัดงัด ครับ โอ้ยพุ่นพุ่นอ่ะ
มันยาวมันยาวอีดี
มันสน เป็นสนเป็นสัตว์เป็นสัตว์อยู่
มันมันยาวซ้ำ
แม่น
พอดี
โอ้ยพุ่นแม่นไอ้ง่ายง่ายมึงไง
ไงไงเนี่ยไปกันนะ วันนี้กูแล้ว
มึงโหลดเออ กูครับ ตัดลำแล้วก็อาทิตย์หน้าว่างเสาร์อาทิตย์หน้าพุ่นละเอองัดแล้วครับพุ่นปลายทั้งปีไหมหน้าปลายทั้งปี
รัง เอา
เออพุ่น ใช่
อ้อมอ้อม
แม่นอ้อมเลยครับ ยาว โอ้ยตัดสะอ่อนพุ่นนะ หัวตั้งแต่ป๊าดโต อืมสะออนพี่น้องเออโอ้
ถ่ายรูป ถ่ายรูปโฆษณาครับ
<laughs> ว่าว่าเพื่อนตอนนี้ลำมันสิบ่พอเพิ่นละถามถามหน้าเพิ่นถามอ้ายเพิ่นครับ มีคน เอาเพิ่นวันป้าดสะออนเนาะ เจ้าว่าได้ได้เงาแล้วจักโลความ
สามโล
คิดเท่า ฮะ
สามโลบ่รู้ดอก เงาหนึ่งเงาหนึ่ง
อ่า โอ้สวยครับ สวยสวยอีเหลืองน้อยหน้าขาวครับ
ฮอดขวบไปครับนี่ย่างกันวะ
ย่างครับ
เจ็ดแปดเดือน ประมาณนี้
เก้า
เก้าเดือนนะ
เก้าเนาะ
แปดแปดเข้าเก้า
อ๋อ
ที่
มันเขาเก้า
ที่แรก ที่แรกผมว่าที่กู้สิ้นเดือนน่ะนะ บาดนี้เจ้าเจ้าก็เขียว
เออมัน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 โกนออกนี่นี่นี่ของแท้มันนี่เป็นย้อน
เออนั่นแหละครับ นี่แหละมึงเลยเออ
เอาที่หาของมานี่ละท่าน
ฮะ
ครับครับ
ที่หาของมานี่ละเขาตัด
อ่ะ แม่นบัดนี้มันขึ้นรถจังไงเอาเลยครับ
ครับ
เพราะว่าพาลงมามึงหมองหมองงามๆทั้งเทิงนี่ ทั้งเทิงนี่ก็
ถ้า
เอาฮอดต้นไผ่หรือเอาจังไดก็นับล่ำไปเลยครับ
ถ้าถ้ายักนั่นถ้าเพิ่นกู้นั่นบอกให้นะครับ
ได้ครับได้ได้ยาก
ที่ที่มาเอาไปพันหนึ่ง
อืม อ่ะโอเคครับอดสะออนหัวมันพี่น้อง
เอาถ่ายโฆษณาครับ
<laughs> สะออนหัวมัน อ้าดโถ่
หาของของ อันนี้ก็ขึ้นไปที่ฮอดปอไผ่นี่ก็
ครับเออ
พอตัว
ได้โอ้ยพ่อเหลือ